ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตาน่าเกลียด ฝันเห็นดวงตาของตนเองน่าเกลียด ฝันเห็นดวงตาของตนเองเนี่ยมีความน่าเกลียดอะ ตาปูดโปนเนี้ยแปลว่าอะไร ท่านจะได้สัมผัสธรรมชาติ อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินเข้ามานะ ถูกใส่ร้าย การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ช่วงนี้คุณน่ะจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะได้สัมผัสธรรมชาติ ช่วงนี้คุณควรจะประหยัดการใช้เงินไว้หน่อย เพราะว่ามันจะมีปัญหาเนี่ย มันจะมีตอนนี้คุณอาจจะมีความสุขมากขึ้น แต่คุณควรจะประหยัดการใช้เงิน เพราะว่ามันจะมีรายจ่ายเข้ามา ประกอบกับว่าเนี่ย คุณอ่ะ เออเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีคนใส่ร้าย มีคนมาชอบ ได้ไปงานศพคนรู้จัก คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับแบบเหมือนมีเรื่องต้องใช้เงินนะ อาจจะ เอ่อ เกี่ยวกับ มีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะ ไพ่ใบนี้เป็นไฮโปเทอร์เมียเนี่ย ก็คือว่ามีเกณฑ์ที่คุณน่ะ จะไม่สบายต้องเสียเงิน การงานยังราบรื่นดี มีคนใส่ร้าย มีคน มีคนใส่ร้าย แต่ก็มีคนที่รักคุณ คุณจะได้รับข่าวการตายของคนรู้จักนะคะ เลขนำโชค หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง ขอให้ท่านโชคดีค่ะ